ลองดูคอลเลกชันบาร์บี้แปลกๆของฉันสิ รู้หรือเปล่าว่าสามารถงอพวกมันแบบนี้ได้ <laughs> แล้วเธอก็แค่หยิบบาร์บี้ธรรมดา เฮ้ยอย่าหัวเสียไปเลยนะ <laughs> ฮะ โอ้นี่อะไรกันเนี่ยโอ้ใช่แล้วน้องสาวคนใหม่จะมาวันนี้เหรอ ฮะใครอะ
อ๋อมาแล้วจ้าในที่สุดน้องสาวคนใหม่ของลูกก็มาถึงแล้ว
โอ้ ฉันอยากเห็นแล้วโอ้ว้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้หรอกเธอต้องอยู่ที่นี้
ส่งกลับไปเลย
<laughs>
นี่คือห้องนอนของฉันนะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นของเราแล้วอ่ะคิดว่าไงเพื่อนร่วมห้องฮะ
อืม โอ้ บางทีสีชมพูอาจจะดีกว่า อี ไม่สวยเลย อะไรกันเนี่ย มีบางอย่างจักจี้ก้นฉัน ฮะ นั่นแมงมุมช่วยด้วย
เตรียมกลับบ้านเก่าของแกไปได้เลยเฮ้ย
วางฉันลงวางฉันลงยายเด็กน้อย
โอ้ที่นี่แปลกจังใครกัน ไม่ ให้ตายสิเราเข้าคิดสิบาร์บี้คิดโอ้ใหญ่หนักแล้วน่าจะตบแรงเตรียมตัวต่อสู้ เฮ้ยไม่นะอย่าทำสิเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อย่าหลบนะ ฉันจะตีมัน
ไม่ได้
เอามานี่
นี่มันสัตว์เลี้ยงของฉันนะ คือล้อเล่นนะมันคือของเล่นนะ
รู้สึกไม่ดีเลย
เฮ้ยเธอนี่อ่อนแอจัง
เธอกับแมงมุมทำให้ฉันพังอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะฉันรู้วิธีแก้ไข
จริงๆแล้ว
เกือบเสร็จแล้วเฮ้ยอย่าดิ้นนะ
คือ
ทำไมเท้าเธอมันเป็นแบบเนี้ยมันควรจะแบนสิ
แต่ว่าเท้าโค้งน่ะดีกว่านะโอ๊ย
ฉันไม่สน พวกมันควรแบนนะเฮ้ยเอ้ย
ไม่ได้เท้าฉันมันแบนไม่ได้นะ
อ่ะใกล้ได้แล้วนี่จะช่วยได้เรียบร้อยลองเดินดู
มันแบนแล้ว
ฉันบอกแล้ว
ถ้ารูปร่างเท้าฉันเป็นแบบนี้ฉันคงไม่ได้ใส่ส้นสูงอีก
อะไรนะ
อุ๊บ
เอาเถอะ
ดูสิฉันเอาอะไรมา
โอ้กำลังหิวพอดีอยู่เลยว้าว
อ่าฮ่า เยี่ยมเลย
เบอร์เกอร์แกเป็นของฉันอะ เอ้ยเดี๋ยวนะพลาสติกเหรอนี่แกล้งกันเหรอเนี่ยเฮ้ย แปลกคน
อร่อยจังเลยอยากลองไหมอ่ะฮะ
นี่มันไม่ใช่อาหารนะ เดี๋ยวฉันให้ดูอาหารจริงๆ
ฮะ อาหารจริงเหรอโอ๊ย
อยู่ที่ไหนนะอาฮ่าอยู่นี่เอง พิซซ่าแสนอร่อยมาหาแม่มะนี่แหละอาหารจริงๆพร้อมกินไหมเอ้ย ให้ตายสิมานี่มา
อะไร
นี่ดูนี่นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บไว้ก่อนหน้าเนี้ย <laughs> ลิ้มรสชาติซะ
โอ้
เฮ้ยเธอไม่รู้วิธีใช้ชีวิตเลยเหรอเอาเปิดแล้วก็ปิดเคี้ยวเอาเคี้ยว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  อร่อยไหมล่ะ
นี่มันเลิศไปเลย
ฮะ
ปากของฉันมัน happy สุดๆอมกินอีก
อ่าฮะ ทำไมต้องกินแค่หนึ่งในเมื่อกินทั้งสองได้ อิ่มแปร่เลยฉัน
เยี่ยมที่สุดเลยอะ ใช่แล้วอ๋อ
ฮะ โอ้เกิดอะไรขึ้นไส้ปั่นปวด
เอา
ฉันต้องไปแล้ว
ขอฉันก่อนนะ โอ้ไม่นะข้าศึกบุกแล้ว เธอชนะฉันไม่ได้
เฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ขอบคุณใจดีจัง
อะไรนะฉันทนไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย
อะฉันทำได้ ฮะ แล้วมันใช้ยังไงล่ะเนี่ย
เร็วๆฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ยโถ
เบ่งเหรอโอเคเอาแล้วนะ ออกมาแล้ว ฉันรู้ว่ามันจะออกมาพร้อมกับกลิ่นกุหลาบ
เร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยเสร็จหรือยังเนี่ยข้าศึกมาจ่อประตูเมืองแล้วเนี่ยนี่จะเร่งให้เธอเร็วขึ้นนะเร็ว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 
ฮะ อะไรกันเนี่ย มีปาร์ตี้ในห้องน้ำเหรอมาเริ่มปาร์ตี้กันเลย ฉันเต้นได้ฉันชอบเต้นมาเต้นกันดูฉันสิเต้นเร็วมาเต้นกันดีกว่านะ
แล้วเธอหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ยทันพอดีเฮ้ยถอยไปเฮ้ย
โอ๊ยตาเธอแล้ว
ออกแทบหมดท้องเลยอะประหลาดเลย
โอ้โห
เฮ้ยเงียบเลยไปอยู่กับเพื่อนแกซะ เออ ฮะ อะไรอะ
Morning พี่สาว
เอาเถอะนะ เฮ้ย เธอคิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่มีคำว่าสีชมพูเกินไปหรอกนะลองชุดนี้ดูสิ
นี่ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฉันเกลียดสีชมพู
แต่ว่าสีชมพูสดใสออกนะ
เฮ้ยฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ ดีนะเนี่ยที่ฉันดูเคล็ดลับใน TikTok มาป้ายให้ทั่วแบบนี้และได้แล้ว
เธอทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
อย่ายุ่งกับเสื้อผ้าของฉันอีกเลย
เฮ้ย ไปขับรถเล่นกันไหม
เอาได้เหรอเธอไม่มีรถนี่
ถ้าเป็นเจ้านี่ล่ะ
ว้าวงั้นไปกันบาร์บี้ไปขับรถกัน
พร้อมนะแถมนั่งสบายด้วยล่ะ
เฮ้ย นี่เธออำกันเล่นเหรอ เฮ้ยเย้ ฉันก่อน วู้ฮู
เอ้า ระวัง้นะอย่าขับเร็วเกินไป
เธอคิดว่าเร็วเหรอดูนี่สักก่อน ฉันมาแล้ว ระวัง
โอ้โทรศัพท์ฉันเคนเหรอหยุดก่อนฮะ
เอ้ย
ฉันคิดถึงเธอมากเลยบาร์บี้โอ้ฉันก็คิดถึงนายนะเคนฉันต้องกลับไปแล้ว
แต่ว่าเธอจะทิ้งฉันเหรอ
โอ้ เธอเป็นมนุษย์จริงๆ ส่วนฉันเป็นแค่บาร์บี้ แต่เธอเป็นน้องสาวฉันนะอย่าจากฉันไปเลยนะ
อย่างน้อยความฝันของฉันก็เป็นจริงตอนนี้ฉันมีพี่สาวแล้ว
อยู่เถอะนะสีชมพูฉันก็จะใส่อ่ะ
ฉันพร้อมแล้ว
ได้โปรดหลัดรอก่อน
ฉันรู้แล้ว
ฮะ โอ้โห
มาด้วยกันสิ
เ
ได้เวลาตื่นนอนแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันหลับสนิทเลย สวัสดีชาวโลก ได้เวลาเตรียมพร้อม เริ่มจากฟันขาวสะอาดก่อน หอมสดชื่น อาหารเช้าแสนอร่อย แล้วดื่มกาแฟเยอะๆอร่อยจัง แล้วชุดของฉันล่ะ สมบูรณ์แบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ รู้สึกแปลกจังเลย ในนี้มันเหม็นจัง ว้าว นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอ้าไงเคน
เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันชื่อทิมมี่ หลบไป
ว้าว เป็นสถานที่ที่วิเศษจริงๆโอ้ว้าว
เฮ้ย
ฉันไม่ได้อยู่ใน Dream House อีกต่อไปแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย โอเค ไง โอ้เธอเป็นใครเนี่ย อีเธอดูเหมือนตุ๊กตาฉันเลยอะเหลือเชื่อ นี่บาร์บี้นี่ พวกเธอเข้ามาดูนี่แล้วโอ้ว้าว เธอเป็นของจริง
โอ้
ว้าว ดูรองเท้าของเธอสิ
ว้าวผมของเธอน่าทึ่งมากเลย
ใช่ ว้าว ว้าว
มาดูแต่งกระโปรงของเธอกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ้าว
เดี๋ยว
บาร์บี้ใช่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 อย่าไปอย่าไป
แต่ว่าบาร์บี้เดี๋ยวก่อนสิอย่าไปนะบาร์บี้ หยุดตามฉันนะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
ตามไป เดี๋ยว ฉันว่าฉันหลงทางแฮะ
มานี่
โอ้ ไงเคน
ถือนี่ไว้
ฉันว่าเธออยู่ที่นี่แหละ
ไหนไหนไหน
มีใครเห็นบาร์บี้ไหม
เออ
ไม่โทษที
คือ นี่ทำความสะอาดอยู่นะ สกปรกมาก
โหย
เกือบไปแล้ว
ก็นั่นนะสิฮะ ฉันคิดถึงชุดเก่าของฉัน
โอ้ ว้าว
มันสวยกว่าใช่ไหมล่ะฮะ
ฟังนะเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวเข้าไปกันเถอะ
เฮ้ยนี่ บาร์บี้อยู่ที่ไหนล่ะ
เข้าไปข้างใน
เป็นสุภาพบุรุษจัง
อยู่ที่นี่นะโอเคไหม
โอเค ว้าว ไงหมาน้อย
ปกติไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเธอทำอะไรอยู่อ่ะสวัสดี มีบางอย่างแปลกๆแฮะ ไหนดูสิ มันเหมือนสารสีน้ำตาลเหนียวๆช็อกโกแลตนี่เองอ้าวสนุกจังฮะ
น่าจะรอดแล้วนะ แต่เธอควรซ่อนตัวนะ นอนนิ่งๆโอเคไหม เราไม่มีเวลาแล้ว
เฮ้ยพี่ชายฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ยเป็นไงบ้างอู้ เราจะไปกับมันน่ะ
ทิมมี่มาเล่นกันเถอะเร็วเข้านี่แน่ บาร์บี้ไร้หัว
ไร้หัวเหรอ
ไว้คราวหน้านะโอเค
ก็ได้ ฮะแต่เธอจะเป็นรายต่อไป
เธอควรได้รับการรักษานะเนี่ยปลอดภัยแล้ว
น่ากลัวมากเลย ฉันต้องโทรหาหมอก่อน
เธอพูดว่าหมอเหรอ
ไม่มีใครรับสายสวัสดี รับหน่อยสิ
เอ้ยทีวีมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย
ข่าวด่วน คืนนี้มีผู้พบเห็นบาร์บี้ที่มีชีวิตในโรงเรียนมัธยมลาลาหากคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับเธอกรุณาโทรไปที่หมายเลขด้านล่างเลยครับ
ให้ตายสิเธอเป็นข่าวแล้วเธอนี่มัน บาร์บี้
ไงหวัดดี ใช่ฉันมีชีวิตสิและนั่นคือแท็กซี่ของฉันบายนะ
เดี๋ยวเธอจะเข้าไปยังไงนั่น
เออ
ฉันคิดว่ามันเล็กเกินไปนะ
เออ เอ้ย มุยฉันเข้าไปไม่ได้นะ
บาร์บี้มันจะต้องโอเค
ฉันอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวฉันรู้อะไรทำให้เธอดีขึ้น
ฉันคิดถึง Dream House โอ้กลิ่นอะไรกันเนี่ยโอ้ว้าว กลิ่นหอมจังฉันชอบผลไม้ฉันสามารถดมมันได้ทั้งวัน ว้าวน่ากินจัง ฉันไม่เศร้าแล้วล่ะ
ฉันเอาพิซซ่ามาให้ เธอทำอะไรน่ะ
เอออยากลองบ้างไหมล่ะอะ
โอ๊ยไม่เอาเนี่ยอาหารจริงเห็นไหม
โอ้ว้าวน่าสนใจแฮะนี่ชีสเหรอ ช่างเป็นอะไรที่เลิศหรู
لقد نسيت بعض الزينة يا عزيزتي.
หอมจังเลย
เดี๋ยวเธอต้องกัดมัน จากนั้นเคี้ยวเอา ว่าจะไหม
กัดแล้วเคี้ยวเหรออะเอา โอ้ว้าวฉันไม่เคยลิ้มรสอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เหมือนมีปาร์ตี้ในปากเลยอะฉันว่ายน้ำอยู่ในซอสล่ะ
لقد خطفتني.
ฉันขอชีสเพิ่มเอาได้เลยนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย
บาร์บี้
ว้าวมันช่างอร่อยจริงๆฉันไม่อยากหยุดกินเลยเอาอีกเอาอีก
เออ
เอาอีก
อะไรน่ะ
เอามา
ฉันได้กินแค่ชิ้นเดียวเอง
โอ้ยมันเหลือเชื่อมากมายโอ้เกิดอะไรขึ้นกับท้องของฉันอะฉันรู้สึกเหมือนมันจะระเบิด
لا داعي للشكر يا عزيزتي.
นั่นแหละที่เราเรียกว่าอิ่มอืดไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเองทาดา
อะไรนะ แล้วฉันต้องชิมมันยังไงเหรอ
เธอต้องเบ่งเดี๋ยวเข้า
แบ่งเหรออ๋อเข้าใจแล้ว ฉันว่ามันได้ผลนะ โอ้ว้าว
บาร์บี้ เสร็จหรือยังโอ้
ตอนนี้โอเคแล้ว
ว้าวออกแล้วเหรอโอเคเอาเถอะ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยพร้อมไหม
ว้าวดูเสื้อผ้าพวกนี้สิยังกับ สวรรค์เลย
المكان مريح جدا هنا. لا لا لا.
และทุกอย่างก็เป็นสีชมพูมหัศจรรย์อยากลองทุกอย่างเลยอะ ชุดแรก เซ็ตชมพูอ่อนเหมาะสำหรับไปทะเล รับนะ หรือจะเป็นชุดผ้าไหมนี่ดีอะมันเลิศไปเลยไม่ใช่หรอหรือจะเป็นอะไรที่สปอร์ตกว่านี้ นายคิดว่ายังไงบ้าง
ให้ตายสิเบื่อมากเลยฮะ เธอคงเลือกได้แล้วมั้ง โอ้ยเอาอีกเหรอ ดูเหมือนจะช็อปไม่หยุดเลย เออพอได้แล้วมั้ง
อ๋อตรงนี้ ไงสวัสดีทุกคน ไม่ตอบฉันหน่อยเหรอ หยิ่งจังเลย แต่ว่านี่ก็นะ มันทำให้ฉันปิ๊งไอเดีย มันน่าจะสนุกนะ
บาร์บี้ เธออยู่ไหน แปลกแฮะบาร์บี้
เอ๊ะฉันอยู่นี่
โอ้
<laughs> อยู่นี่สิ
ฮะ
แต่งตัวเข้ากันก็ต้องโพสท่าด้วยกันนะ ใช่ไหม
โอเค
<laughs>
แบบนั้นแหละ <laughs> มาเร็ว
โอเค แต่ฉันว่าถึงเวลาใส่รองเท้าใหม่แล้ว
ไปนั่งตรงนั้นเลย เราจะหารองเท้าให้เธอโดยเร็ว เอาล่ะจัดการเลย
ชอบคุณหน่อยจ๊ะ
โอ้ว้าว คู่นั้นน่ารักจังส้นสูงอะ
โอ้โห
โอ้ไม่นะ คู่นี้ดีกว่า
เอ้ย
เชื่อฉัน ลองใส่ดู เอาละใส่เข้าไป
هذه القلادة السحرية يا عزيزتي.
ฉันรู้ว่ามันใส่ได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
ฉันไม่คิดว่าจะเป็นไซส์ฉันนะ
เข่าสีโอ้ระวัง
โอ้
เกือบไปแล้ว
Oops เอาคู่นี้
โอ้ยคุณเกือบฆ่าฉันแล้วแต่ขอบคุณที่อุดหนุนจ้ะเงินสดหรือบัตรจ๊ะ
แพงมากเลย
ไม่ต้องห่วงหน้าฉันจ่ายได้
เออ
เงินสดค่ะบาย
บาย
เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะนี่คือเงินบาร์บี้โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยคนนั้นหลอกลวงฉันใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจทีช่วยด้วยโอ้ชีวิตจะจบแล้ว
โอ้บ้านที่แสนอบอุ่นเป็นอะไรที่สนุกจังเลย ทำอะไรดีอะ
ขึ้นอยู่กับว่าฉันมีเงินเท่าไหร่น่ะ เยี่ยมรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เธอ
เซอร์ไพรส์เหรอ <laughs> เฮ้ยไฟดับอะสวัสดี มีใครอยู่บ้านบ้างไหม นั่นใครเหรอแล้วไฟเป็นอะไรไปเนี่ยสวัสดี โอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันตุ๊กตาหัวขาดโอ้โถน่าสงสารเดี๋ยวนะมีเยอะมากเลยอะโอ้น่ากลัวโอ้ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับฉันลูกบอลเหรอโอ้น้องสาวของทิมมี่ไง
ถูกต้องแล้ว <laughs> สวัสดีบาร์บี้มันเล่นกัน
บาร์บี้ฉันกลับมาแล้วอะไรเนี่ย
ขอน้ำตาลหน่อยได้ไหมคะ
ทิมมี่นายกลับมาแล้ว
พี่อยากเล่นด้วยกันไหมล่ะ
<laughs> ไม่ล่ะขอบใจ
งั้นเหรองั้นก็ไปเล่นข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
ขอบคุณนะสนุกมากเลยเนาะ
ฉันก็ด้วย
บายค่ะ
เจอกันนะ เธอเปลี่ยนไปมากเลย
ใช่โอ้ยดูสิเธอทิ้งบาร์บี้เอาไว้ โอ้ไงบาร์บี้ไงเคนเอ๊ะ ดูสิ
อะไรเหรอ
นั่งลงเลย
ฮะ
ถึงตานายเปลี่ยนบ้างแล้วล่ะจับไว้นะ
เธอทำอะไรกับผมฉันเนี่ยโอ้โอ้ฉันรู้สึกเปลี่ยนไป
นายดูดีมากเลย และนี่คือบ้านของฉัน
ว้าว <laughs> เธออยากให้ฉันเข้าไปในโลกของเธอไหม
ถ้าหากว่านายต้องการ ฉันก็อยากให้นายมา ว่าไงล่ะ
ฉันอยากเห็นที่ที่เธออยู่เหมือนกัน
ดีใจจังเลย เข้ามาสิ นี่คือโลกของฉัน
เจ๋งเลย
ที่นี่น่ารักจังเลย
ไงบาร์บี้
ไงจ้าเคน ไงบาร์บี้ ไงบริตนี่
เฮ้ยฉันเจอเธอแล้ว เธออยู่นี่อะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
บาร์บี้พวกเรารักเธอ
ใช่แล้ว พวกเรารักเธอมากเลยนะบาร์บี้บาร์บี้
บาร์บี้จ๋า บาร์บี้บาร์บี้เอา
บาร์บี้อ๋อ ฉันไม่อยากเป็นคนดังแล้ว
อ๋อบาร์บี้อยู่ไหน
เธอหายไปไหนแล้วอะ
อยู่ไหนอะตรงนั้นนะ
อ๋อ
ไป
ไปกัน
เธอหายไปแล้ว
เอ้ยถังขยะนี่เหม็นจังเลย ขอโทษนะ เธอช่วยฉันได้ไหม ไม่จริงนี่บาร์บี้ตัวจริงเหรอเนี่ย น่ารักมากเลยอะแล้วเหรอเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะ
อีก เดี๋ยวนะ
แค่ทำตามฉันนะโอเค โอ้ย
ว่าไง
นี่เธอเห็นไหม หนีไปทางนั้นแล้วบาร์บี้
ไปด้วยบาร์บี้
พวกเขาไปแล้วใช่ไหม พวกเขาคงไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ โอ้ยพอได้แล้วเนี่ย ขอบคุณนะ โอ้ยเหม็นจริงๆเลย
รอก่อน
นี่ฉันต้องอยู่ที่นี่จริงๆเหรอเนี่ยอ๋อ
เข้ามาเลย เธอชอบไหมล่ะ
อย่าสนใจพวกนี้เลยนะ ฉันจะเก็บให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามองตรงนั้นนะ ถ้าชอบผนังสีชมพูใช่ไหม ไม่มีโปสเตอร์แล้ว เห็นไหม
ไม่เป็น
ไรแล้วช่างมันเถอะนะ ฉันจะจัดการให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงนะไอ้อันนี้แน่นจังเลยอุ้ยเอานั่นอะไรย่ะ เดี๋ยว on air อยู่เหรออ๋อข่าวด่วนค่ะ บาร์บี้ได้หายตัวไป ข่าวด่วนมีผู้พบเห็นบาร์บี้ครั้งสุดท้ายใกล้สระว่ายน้ำพรุ่งนี้ในทางตอนบนของภาคเหนือก็จะ
เออใช่แล้วเรากำลังค้นหาตัวบาร์บี้กันอย่างหนัก เออไงครับแม่ เราจะตามหาเธอให้เจอ
นี่ไม่มีข่าวอื่นจะทำแล้วหรือยังไงกันเนี่ยฮะ ใครกันนะ ขอดูหน่อยสิเฮ้ยเคน
จริงเหรอ
เธอคุยไปเลย
โอเค เคนเหรอ
บาร์บี้เธออยู่ไหนน่ะ
งั้นก็ไม่ต้องโทรมาหาฉันสิ โอเคนะบายเฮ้ย
เป็นอะไรของเขากันนะ
ไม่ต้องใช้มันแล้ว ฉันหิวแล้วล่ะ แต่โทรศัพท์เธอล่ะฮะ โอ้แสกหน้าไปเลยเธอ มีอะไรอร่อยๆบ้างล่ะฮะ นมนี่เหรอ ฉันน่าจะกินได้นะ นี่ไง แก้วใหญ่ๆไปเลยชน สดชื่นจัง อร่อยนั่นเธอทำอะไรของเธอเนี่ย แต่ฉันมีพิซซ่ามาให้นะจ๊ะอ่ะนี่เลยจ้ะเนี่ยของโปรดของฉันเลยนะ เราจะเริ่มด้วยพายชีสกัน ฉันจะสอนเธอเองโอเค อ้าปากเลย แล้วก็กัด
อ้าวดีมากเลยบาร์บี้กินเข้าไปเลย
แล้วยังไงต่อ
อ้าวนี่ฉันต้องสอนเธอทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยเคี้ยวได้แล้วก็เคี้ยวอีกแล้วก็เคี้ยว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 ไปเรื่อยๆเคี้ยวไปเรื่อยๆเข้าใจหรือยังแล้วมันละเอียดพอกลืนแล้วใช่ไหมดีไหมล่ะฉันไม่รู้สิโอ้ว้าว มันอร่อยจังเลยเอามาให้ฉันหมดเลยนะ ฉันจะกินเร็วได้ขนาดไหนกันแน่นะ
ดีที่เธอชอบมันนะ
โอ้ยต้องการอีกอ่ะ น่ากินจังอะไร น่าสนใจ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ สาวๆจ้าคือว่าโอ้จะกินพริกเข้าไปค่ะโอ้ไข่ของแม่โอ้ทอดสุกพร้อมกินพอดีเลยขอบใจนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอทำแบบนั้น อะไรอ่ะโอ้ยเยี่ยมหน้าฉันเกลียดพวกแกโอ้ยหลับลึกสุดๆไปเลยโอ้ย สดชื่นขึ้นแล้วเป็นวันที่สวยงามจริงๆฉันฝันดีที่สุดเลยล่ะ Good morning จ้าอันดับแรกอะนะต้องไปอาบน้ำก่อนนะโอ้ ฟังดูน่าสนุกดีนะ เพลียจังเลยสบู่นี่หอมชื่นใจที่สุด ฉันไม่ไหวแล้ว มาแปรงฟันให้ขาวกันเถอะ ฉันต้องไปแล้วนะ Good idea ฉันต้องไปโรงเรียนน่ะ ให้ฉันไปด้วยนะ ถามจริงไม่รู้สิ บาร์บี้ขอจับผมเธอหน่อย
นั่นเธอจริงๆเหรอ
เรารักเธอนะ
ฉันมาแล้ว
โอเคแบบนี้ไม่ได้การแน่นอนอ่ะนี่นะ โอ้ว้าวโอเคเลือกชุดเลย โอ้ฮะ โอ้ได้เลย ชุดนี้เป็นยังไงบ้างล่ะฉันชอบสีชมพูอ่อนอ่ะสวยไหม ไหนขอดูหน่อยสิไม่ผ่าน โอ้ยจริงเหรอก็ได้แล้วแบบนี้ล่ะเธอชอบไหมถามจริง ไม่ได้ เรื่องเยอะจังโอเคอีกครั้งเดียวนะทาดานี่ชุดโปรดฉันเลยบาร์บี้ไม่ได้เด็ดขาดไม่ใส่นี่ซะโอ้จริงเหรอแล้วก็นี่โอ้ว้าวไม่ชมพูเลยอีกอย่างเดียวเท่านั้น นี่ไงว้าวมันต้องแบบนี้
ฉันเหมือนเจ้าหญิงสีม่วงเลยอะ
เจ๋งเลย แต่เรายังต้องจัดการกับเท้าเธอด้วยนะบ๊ายบายสีชมพูถึงเวลาเปิดรับสิ่งใหม่เท้าเธองอแบบนี้ตลอดเลยจริงดิดูท่าเส้นยืดซะแล้วนะเนี่ยโอ้ยทำอะไรอะพยายามดัดเท้าเธออะ yes ได้สักทีไม่นะไม่เอาเท้าเป็นๆแบบนี้หมดกัน เอกลักษณ์ประจำตัวฉันพวกมนุษย์เขาเดินแบบนี้กันได้ยังไงก้าวขาเราก้าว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 
เอ้ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูเราขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
รีบไปสิ
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะเฮ้ยฉันทำได้ บาร์บี้ เธออยู่ไหนอะโอ้ไม่นะไฮเคน
ฮะห้ามเรียกครูแบบนั้นนะไปนั่งที่ ฮะ
ไฮเคน
อะไรเคนไหนฉันชื่อคริส
โถเอ้ยบาร์บี้โหย เธอนี่ไม่รู้อะไรเลยทำไมไม่มานั่งสักทีเนี่ย ขอคิดก่อนนะหน้าเธอดูคุ้นจังเลยอ่ะนั่นบาร์บี้ใช่ไหมเนี่ยอุ๊ยแย่แล้วไม่เป็นไรทำเนียนๆไว้ มันพิลึกจังเลย เหมือนกันยังกับแฝดนะเธอแน่ใจเหรอ ไม่มีอะไรผ่านตาฉันไปได้มีบางอย่างไม่ปกติแน่ๆเธอพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยแบบนี้มันเวอร์ไปไหมเนี่ย ไหนขอสบตาหน่อย
ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
โอเคเธอไม่ใช่บาร์บี้แน่ๆตัวจริงต้องสวยกว่านี้เยอะจริงไหมเดี๋ยว อะไรนะ บาร์โค้ดบาร์บี้นี่ฉันเห็นนะสรุปว่าจริงเหรอขอตรวจอะไรหน่อยนะ โค้ดเธออยู่ไหนดูสิตรงนั้นไงฉันรู้แล้วทุกคนเธอคือบาร์บี้ ก็ฉันเองฉันนี่แหละไปก่อนนะเธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอรอด้วยไปหาบาร์บี้กันเร็วเข้า
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยคิดว่าเร็วแล้วเหรอ ขอครูไปก่อนนะ
อ้าว
เดี๋ยวเข้าแล้วเราจะรออะไรแล้ว
ไป ไม่นะเร็วเข้า ไม่ได้เพ่นเร็ววิ่ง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  บาร์บี้รอก่อนรอด้วยรักเธอเร็วเข้าในนี้ โอ้ยฉันต้องซ่อนตัว
บาร์บี้
บาร์บี้ดูก่อน
หวังว่าห้องนี้จะว่างนะ ไม่ วิ่งเร็ว
จะรีบไปไหนเจอคนสวย
เรารักเธอนะบาร์บี้
เร็วเข้าพวกเราเร็วเข้าเราต้องทำให้ได้
อย่าขยับ โอ้ยสงบได้สักทีฉันไม่อยากเป็นบาร์บี้อีกแล้วแต่ว่ามันก็สนุกดีออกทุกคนสนใจเธอมากๆเลยเธอคิดว่าสนุกเหรอ รอแป๊บนะก็คล้ายกับเธออยู่นะเนี่ย เธอหมายความว่ายังไงอะฉันพร้อมที่จะแขวนนวมแล้วก็ ฉันคิดออกแล้วด้วย เริ่มต้นด้วยรองเท้าส้นสูง เข้าใจใช่ไหม ไปกันเลย ได้แล้วน่ารักที่สุดอยากลองใส่ไหมแน่นอนพอดีเป๊ะเลยอ่ะแค่ใส่ก็รู้สึกเลิศแล้วแต่คงต้องฝึกกันหน่อยอะนะจะล้มแล้วไม่นะ ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อนเสื้อผ้า รอแป๊บนะฉันคิดคนเดียวหรือเปล่าว่าเธอน่ารักสุดๆไปเลยดูสิสวยมากๆเลยเร็วเข้าโอ้เธอหมายความว่าไงเธอทำได้นะ
โอ้ใช่แล้ว
นั่นไงบาร์บี้ไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมทุกคนถึงเยอะขนาดนี้ลุยไปเลยไปสิ สงสัยเพราะฉันสวยแน่ๆเลย บาร์บี้ ว้าวโอเคนะอีกหน่อยก็คงชินเองนั่นแหละ ช่วยด้วย ย มีใครเห็นปะเนี่ย อุ๊ยช่วยฉันได้ไหม
ฉันต้อง repost
ฉันก็ด้วย
โอ้
ใจร้ายจังเลยอะนะฉันจะช่วยเองเอาล่ะไปจากที่นี่กันดีกว่านะพวกเรา
ก็ได้
<laughs> ระวังให้ดีเถอะ
โอ้แม่เจ้าฉันทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
เวรกรรมจะตามทันพวกนายทุกๆคนเลยฉันขอสาปแช่งทุกๆคนเลยฉันขอสาปแช่งพวกนายทุกคนเลยพวกบ้าบางทีเดี๋ยวพวกเขาคงลืม
เอาล่ะเราไปจากที่นี่กันนะไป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 
เราลืมไม่ลงแน่นอนบาร์บี้
อย่างน้อยฉันก็สวยอยู่นะแน่นอนอยู่แล้ว